โอ้คอลลาเจนใส่มาทั้งหมด 100,000 มิลลิกรัมเลยเหรอ ดีจริงไหมเนี่ย ใครที่ต้องการคอลลาเจนบำรุงผิวเน้นๆวันนี้หม่องพามารู้จักคอลลาเจนญี่ปุ่นนะคะ ทานง่ายรสชาติดีแถมใส่สารสำคัญมันแน่นเต็มซองคุณสายผิวห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะสำหรับคอลลาเจนนะที่ออกมาเยอะมากเลยคือหันไปทางไหนก็เจอแต่คอลลาเจนอ่ะมันก็ไม่พลาดนะคะที่จะหยิบเอาสูตรใหม่ๆหรือสูตรที่น่าสนใจเนี่ยมารีวิวให้คุณได้ดูกัน สูตรที่หม่องหยิบมาเช็คในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่เน้นช่วยเรื่องผิวเต็มๆเลยนะคุณเป็นคอลลาเจนพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะเขาทำมาในรูปแบบคอลลาเจนเปปไทด์สายสั้นนะคะ ย่อยง่ายดูดซึมเร็วเห็นผลไว ใน1ซองเนี่ยมีคอลลาเจน2รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นะ สูตรที่ว่าคือสูตรนี้ค่ะ AVA COLLAGEN นะ อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของคอลลาเจนสูตรนี้คือ1กล่องเนี่ยมีคอลลาเจนทั้งหมด 100,000 มิลลิกรัมนะ ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบซองเขามีหูให้ดึงแบบตรงนี้ด้วยนะ ก็ดึงออกมาได้นะคะ อันนี้เป็นกล่องที่2เลยนะคะ ที่หมองเปิดทาน ก็จะเป็นซองแบบนี้คอลลาเจนแบบแรกที่อยู่ในสูตรนี้นะคะ เป็น Fish COLLAGEN DIPEPTIDE นะ เป็นคอลลาเจนที่ได้จากปลานิลนะคะ เขาใส่ amino acid มา 2 แบบด้วยกัน ซึ่งมีปริมาณของ amino acid 2 ชนิดในปริมาณที่สูงนะคะ ก็คือโพลีนกับไฮดรอกซีโพลีนเนี่ยต่อกัน เป็นเพปไทด์สายสั้นนะคะที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับโครงสร้างที่ผิวเรา โมเลกุลเล็กมากคุณแค่ 300 ดาลตันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างดูดซึมได้เร็วนะ ก็ส่งผลทำให้เห็นผลได้เร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไปนะคะ ซึ่งก็มีงานวิจัยที่พูดถึงคอลลาเจนไดเพปไทด์ที่ใช้โพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนในเซลล์เพาะเลี้ยงของมนุษย์เนี่ยค่ะ หลังจากการเพาะเลี้ยงเซลล์ด้วยคอลลาเจนโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนค่ะ เพราะว่าเซลล์ผิวสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนได้เยอะขึ้นทำให้เซลล์เพิ่มจำนวนได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้น hyaluronic acid ได้อีกด้วย ก็มาช่วยผิวชุ่มชื้นเต่งตึงไม่แห้งไม่ลอกเป็นขุยเนาะ นอกจากไดเพปไทด์เนี่ยคอลลาเจนอีกตัวที่สูตรนี้ใช้ก็คือ hydrolyzed collagen tripeptide tripeptide เนี่ยโมเลกุลจะใหญ่กว่าคอลลาเจนแบบแรกนะก็คือใหญ่กว่าไดเพปไทด์แต่ยังถือว่าเป็นคอลลาเจนขนาดเล็กอยู่นะคะคุณ มาทำหน้าที่คล้ายกันเลยค่ะ มาเสริมฤทธิ์กันช่วยเรื่องผิว ลดริ้วรอยและความเหี่ยวย่น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวแล้วก็ซ่อมแซมผิวให้กลับมาแข็งแรง คือนอกจากนี้ค่ะเขายังมี acerola cherry นะคุณเป็นที่รู้กันว่า acerola cherry เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเนาะเขาก็เป็นตัวที่มาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะมีโปรเมกาเนตด้วยนะคะเป็นสารสกัดจากทับทิมเนาะก็จะมาช่วยลดการทำร้ายผิวจากพวกรังสี UV รวมถึงเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วย แล้วก็ยังเสริมฤทธิ์ด้วยวิตามินซี from ascorbic acid นะคะก็เป็นตัวที่มาช่วยเรื่องผิวเป็นตัวมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกแรงหนึ่งเนาะมี pine bark extract นะคะเป็นสารสกัดจากเปลือกสน ซึ่งอุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิดินมาช่วยให้ผิวกระจ่างใสมาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างเปลือกสนเองเนี่ยค่ะก็มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะว่ามาช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินก็ช่วยผิวขาวกระจ่างใสได้ ยังไม่พอนะคะคุณเขาใส่แอลกลูตาไทโอนมาด้วยนะ ซึ่งก็ใส่มา max dose ตามปริมาณที่อย.กำหนดเลยเนี่ยค่ะมี melon powder มี peach powder kiwi powder grapeseed extract คือเยอะมากอะหวังว่าคุณสายดูแลผิวน่าจะชอบเพราะว่า สารสกัดที่เขาใส่มาเนี่ยเขาคัดมาเฉพาะที่ช่วยเรื่องผิวเน้นๆเลยอะค่ะ คือทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวชุ่มชื้น มาเพิ่มการสร้าง ceramide ให้ผิวเราก็เสริม skin barrier หรือว่าเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงด้วยนะ เดี๋ยวหมองให้ดูตอนชงนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นแบบซองเนาะฉีกง่ายเลย คือผงสีขาวเนาะแต่พอแบบละลายน้ำคุณเห็นไหมก็จะได้ออกแนวสีม่วงนะคะ กลิ่นดีเลยอะ กลิ่นองุ่นนะคะที่สำคัญละลายน้ำเราไม่มีฟองด้วยนะ รสชาติออกแนวแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะคะไม่คาวหมองทานมาได้กล่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นกล่องที่2เนาะที่เปิดทานหมองว่าผิวหมองดูแบบชุ่มชื้นขึ้นเรียบเนียนขึ้นนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบทานง่ายนะคะไม่คาวเลย สูตรนี้เป็นคอลลาเจนที่ช่วยเรื่องผิวที่ค่อนข้างจัดเต็มนอกจากคอลลาเจนที่ใส่มาเต็มๆ 100,000 มิลลิกรัมในกล่องนี้แล้วนะคะเป็นคอลลาเจนขนาดเล็กคือเป็นไดเพปไทด์แล้วก็ไตรเพปไทด์ที่ดูดซึมได้เร็วด้วยนะยังมีสารที่มาช่วยเสริมฤทธิ์คือบำรุงผิวที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ปริมาณเยอะพอสมควรเลยคือช่วยเรื่องผิวได้ครบเลยค่ะต้านอนุมูลอิสระเสริมให้ผิวแข็งแรงให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนลดริ้วรอยลดการสร้างเม็ดสีผิวก็ช่วยให้ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นเนาะก็เป็นทางเลือกที่สะดวกดี ที่ถามว่าดีกว่าคอลลาเจนแบบผงที่ตักเองยังไงคอลลาเจนแบบผงที่ตักทานส่วนใหญ่เขาเป็นคอลลาเจน pure ๆเวลาที่ทานบางทีมันก็ไม่จบเนาะเราก็ต้องไปหาวิตามินอย่างอื่นที่มาทานให้มันครบจบอีกแต่สูตรนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขาใส่มาให้ครบแล้วนะก็ไม่ต้องหาอะไรเสริมเพิ่มแล้วแล้วก็อีกอย่างอย่างที่หมองบอกว่าเขาก็สะดวกดีไม่ต้องมาคอยตักตวงนึกออกใช่ไหมคะเพราะว่าเขาคำนวณมาให้ครบใส่มาเป็นแบบซองให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปกังวลว่าตักจะเกินไหมจะขาดไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นสูตรที่มีส่วนผสมของปลาแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะคุณที่แพ้ปลาแพ้ถั่วก็อาจจะต้องเลี่ยงแล้วก็นอกจากที่เราจะทานคอลลาเจนเนาะเพื่อเป็นการบำรุงผิวใช่ไหมคะอย่าลืมดูด้วยว่ากิจกรรมอย่างอื่นน่ะที่เราทำระหว่างวันเนี่ยช่วยเสริมด้วยไหมอย่างเช่นดื่มน้ำเยอะพอหรือเปล่าช่วงนี้อยู่บ้านถึงแม้จะ work from home ใช่ไหมคะก็อย่าละเลยที่จะทาครีมบำรุงเนาะคุณที่กำลังมองหาคอลลาเจนที่มาช่วยเรื่องผิวได้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นต้านอนุมูลอิสระเสริมความแข็งแรงให้ผิวมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวลดริ้วรอยเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมเร็วเห็นผลไวกว่าคอลลาเจนทั่วไปปกติเนาะไม่อยากต้องทานหลายๆอย่างเสริมไม่อยากต้องมานั่งตวงอยู่ให้เสียเวลา AVACOLLAGEN ก็เป็นอะไรที่หมองแนะนำนะคะใครที่เคยทานแล้วอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่เป็นคนรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วนะคะ